นี้ได้ดูข่าวนะคะ ท่านได้ออกมาแถลงว่า อาชีพรับจ้าง ก่อสร้างนะคะไม่ได้ แล้วก็มีอีกหลาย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 ประเด็นที่เขาไม่ได้นะคะ อยากจะถามว่าคุณเอาความคิดตรงไหนมานะคะว่าอาชีพก่อสร้างรับจ้างอาชีพรับจ้างไม่ได้ คนที่จนจริงๆนะคะที่เดือดร้อนจริงๆคืออาชีพรับจ้างก่อสร้างอาชีพอาชีพรับจ้างทั่วไปเนี่ยคือเดือดร้อนแต่คุณมาบอกว่าให้อาชีพแท็กซี่มัคคุเทศก์วินมอเตอร์ไซค์ นะคะ ผ่านเกณฑ์ได้ ถามหน่อยว่าอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เท่าที่เห็นบางพื้นที่ ยังออกมาวิ่งอยู่เลย แล้วบางพื้นที่นะคะก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ไปวิ่งแก๊ป
ส่งอาหาร
แก๊ปคาร์เพื่อส่งอาหารให้คนที่อยู่บ้านออกจากบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่กับบ้าน
แกร็บไบค์ แกร็บไบค์
อ่าแก๊ปไปนะคะแล้วก็อ่าแท็กซี่ ในกรุงเทพก็ยังมีเห็นวิ่งอยู่นะ อันนี้คือไม่ได้ออกมาพูด หรือจะมาให้ทะเลาะกัน แต่จุดจริงๆคือรัฐบาล
ใช่ผมคิด
คุณคิดยังไงคุณแก้ปัญหาตรงเนี้ยคุณแก้แบบเนี้ยมันแก้ไม่ถูก คนจนตอนนี้คนที่ลำบากจริงๆอ่ะเยอะ มาก คนที่เดือดร้อนจริงๆที่ลำบากจริงๆอ่ะ เงินไม่ได้เลยเงินไม่เข้าถึงเลย แม่ค้าถามว่าเขาเดือดร้อนไหมเขาก็เดือดร้อน อาชีพเสริมสวยตัดผมเดือดร้อนไหมเดือดร้อน นะคะอาชีพรับจ้างเขาก็เดือดร้อนเพราะอะไร เอ่อไม่มีนายจ้างและ นายจ้างคนไหนคนไหนเขาก็ปฏิเสธลูกค้าหมดเหมือนกับตัวว่าเองตอนนี้ลูกค้าก็ปฏิเสธหมดแล้ว นะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ
เราเป็นฟรีแลนซ์ อิสระ
ช่วยแชร์ด้วยค่ะ แชร์ออกไป ว่าขอเป็นตัวแทนของประชาชนของพี่น้องคนไทยที่เป็นอาชีพรับจ้างเหมือนกัน เป็นแม่ค้า นะคะ ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากทางรัฐบาล ให้พิจารณาใหม่ กับสิ่งที่คุณ อภิปรายมาที่คุณพูดออกมาเมื่อคืนที่เข้าไปดูในช่องข่าวช่องข่าวช่องหนึ่งเขาไปสัมภาษณ์นะคะ ถามว่าคุณเอาสมองซีกซ้ายซีกขวาหรือซีกไหนคิด ถามออกมาว่าคุณเอาสมองซีกไหนคิด อาชีพรับจ้าง เขาไม่เดือดร้อนหรอ แม่ค้าเขาไม่เดือดร้อนหรอ แต่คนที่คุณให้มาเป็นไง ไลฟ์ออกเฟซเลย
ไอ้ระบบ เอ ไออ่ะ
เงินห้าพัน
ไม่ใช่
แค่เศษเงินหลังตู้เย็น เงินห้าพันนะพร้อมแล้วจะไปทำโบท็อก แต่คนที่เขารับจ้างกินที่เขาหากินหาเช้ากินค่ำเนี่ย เขาไม่มีจะกินแล้ว นะคะไม่มีกินแล้ว สิ้นเดือนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง แล้วจะกินเข้าไปทุกวันเนี่ยเอาที่ไหน เพิ่มจากสามเดือนเป็นหกเดือน โอเคคุณทำถูกต้อง คือผมไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่ แต่คุณทำไม่ถูกคือคุณมาแยก แบ่งส่วนเอาระบบคอมพิวเตอร์มาคิดมาพิจารณามาตึกมามาตรอง มันใช่หรอคุณเอาระบบเนี้ย ไปวิเคราะห์พวกสสดีกว่าไหมคะ นะ คุณน่าจะเอาไปวิเคราะห์พวกสสมากกว่าว่าคนไหนผ่านคนไหนไม่ เมื่อวานนี้คือวันก่อนออกมาพูดคือโอเคแล้วคือ คือไม่แรงวันเนี้ย แรงก็คือแรง ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอร้องว่าให้แชร์ไลฟ์สดไลฟ์นี้ไปหน่อย
อยากจะจับมาจับ
อยากจับมาจับเลย <laughs> จะได้มีข้าวกิน เพราะตอนนี้คือตรงๆคือกูจะไม่มีข้าวกินแล้ว เนาะ แล้วไปทำเรื่องผ่านผ่อนรถไว้เนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ยังไม่รู้
รถมอเตอร์ไซค์จะโดนยึด
ถ้ารถโดนยึด นะคะเจอกันที่กรุงเทพเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพ กลางเมืองกรุงเทพเลย จะไปถึงรัฐบาลเลย จะไปถามว่า เอาสมองซีกไหนคิดซีกซ้ายซีกขวาหรือว่าสมองที่ตะตุ่มมาคิดนะ อาชีพรับจ้างไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านเกณฑ์ เฮียไม่ผ่านเกณฑ์มึงมึงมึงสะกดคำว่าอาชีพรับจ้างได้ไหม อาชีพรับจ้างเนี่ยคือคือรากหญ้าที่สุดแล้ว นะคืออาชีพที่รากหญ้าที่สุดแล้วไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน
ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน
ที่เขามีเงินเดือนหมุนเวียนอาจจะมีเงินกักตุนเก็บไว้บ้าง
พวกมึง
แต่อาชีพรับจ้างเนี่ยคือเขาหาไปกินไปหาเช้ากินค่ำ
ไหน